รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้นต้องซอสตราเด็กสมบูรณ์ ไร่ทิพย์พิเศษคัดจากไร่ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเฮลตี้เมด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Chef รายการวาไรตี้อาหารที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหาร และก็เมนูอาหารที่หลากหลายทั่วทั้งประเทศไทยเลยล่ะค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านวงเวียนใหญ่ตรงถนนเจริญรัถนี่เองค่ะ ที่นี่มีร้านผัดไทยร้านหนึ่งชื่อว่าผัดไทยนรกแตก โอ้โหแหมแค่ชื่อ คือมันอร่อยจนแบบว่าที่นรกเนี่ยเขาแตกตื่นกันขึ้นมาต้องมาทานกันหรือว่ามันยังไงหรือแบบมันไม่อร่อยจนต้องให้นรกไปกินไปคือยังไงนี่ดิฉันก็งงนะพูดไปก็งงไปเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปเจอกับพี่คิวคิวสาหร่ายกันได้เลยค่ะในช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมครับช่วงครัวเด็กสมบูรณ์วันนี้คิวคิวสาหร่ายครับอยู่กับพี่อ้นนี่ผัดไทยนรกแตกโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้นครับ ผัดไปด้วยคุยไปด้วย
นี่ เอางี้ดีกว่าเนาะ
ต้องบอกว่าร้านนี้ทั้งซอยนี้ครับไม่มีใครผัดได้ร้อนแรงเกินพี่อ้นอีกแล้วเลยได้ฉายาว่าผัดไทยนรกแตกร้อนขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนี่ครับโอ้โห มันต้องมีสไตล์มีลีลาการผัดเนื่องจากไฟที่ร้อนระอุขนาดนี้เหมือนแบบว่า อยู่ในนรกกันเลยทีเดียวแต่ว่าความอร่อยเนี่ยขึ้นสวรรค์เลยผมบอกได้เลยนะฮะ
ปีนี้
1 วันเนี่ย
อืม
300 ห่อ
ใช่
เป็นมาตรฐาน
คือดีที่สุดของเราที่300ที่
แต่ว่าถ้าเกิดใครมาช้ากว่าจริงๆแล้ว1 ทุ่มนี่ก็หมดแล้ว
จะทุ่ม2 ทุ่มนี่ก็300ที่ก็ไม่เหลือแล้วครับ
ก็ไม่เหลือแล้ว
แต่ว่าจะมีในส่วนหนึ่งที่ลูกค้ามาแล้ว
ครับ
โอ้ยไม่ได้กินอ่ะทำไง
อยากกินอยากกิน
คิวทำไงดี
ขอดิครับพี่
โอเค ก็จะผัดให้ครับ
อยากกินเอาไงดิก็ผัดให้
ซึ่งใช่ครับ
นี่
ซึ่งดีที่สุด300ที่จะมีของที่เครื่องตกแต่งจะครบทุกอย่างเลยนะ
นะ
ความพิเศษของผัดไทยนรกแตกนี่อยู่ที่ความครบเครื่องค่ะ นอกจากเส้นเนี่ยจะเหนียวนุ่มเข้ากันดีนะคะ กับซอสสูตรพิเศษของทางร้านเนี่ยยังมีปลาหมึกปรุงรส เกี๊ยวทอด ปลากรอบ กุ้งแห้ง มะม่วงหิมพานต์อย่างดี และก็ยังมีกุ้งสดตัวโตๆอีกด้วยล่ะค่ะ แม้แต่เครื่องที่ดูอร่อยที่สุดเนี่ย เห็นทีว่าจะเป็นลีลาการผัดของพี่อ้นล่ะค่ะ
ลองสักหน่อยไหมคิว
ไม่ไหวครับพี่
อ๋อรับ พร้อมยัง
ฮะให้ผมเหรอให้ผมต่อเหรอ <laughs> อย่าเลยพี่
โอเค ลองเลย
อย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวจะพลาดส่งลงเปลือกลงไปด้วย นี่
สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือการจัดจานครับ
จี้
ลองเข้ามาดูฝั่งนี้ดีกว่ามา
ได้มาดูครับดูการจัดจานได้เลยฮะ นี่คือผัดไทยห่อไข่ผัดไทยกุ้งสดห่อไข่นี่คือน้องปานนะครับน้องปานนี่คือแผนกห่อไข่ น้องปานยิ้มสิลูก นั่นแหละ <laughs> นะคุณผู้ชมครับน่ารักมากแล้วก็ใส่ใบตองไปด้วยเพื่อความหอมของอาหารนะครับนะในร้านของผัดไทยนรกแตกนี่มีทั้งหมด4เมนูด้วยกัน4หน้ามีผัดไทยอะไรบ้างครับพี่อ้นครับ
ผัดไทยกุ้งกรอบครับผัดไทยหลงกรุงผัดไทยกุ้งสดผัดไทยนรกแตกครับเป็นอย่างสุดท้าย
ผัดไทยกุ้งกรอบผัดไทยกุ้งสดแล้วผัดไทยหลงกุ้ง
หลงกรุง
หลงกรุง
ใครได้กินแล้วจะได้ยินเสียงเพลงหนึ่ง
แล้วก็ผัดไทยนรกแตก เพลงอะไรครับ
หลงกลเธอแล้ว
ทำไงได้
ไงได ถูกต้อง
ถอนตัวแต่ใจ
<laughs>
มันไม่ยอมอ๋อผัดไทยหลงกรุง
หลงกรุงครับ
มันเป็นยังไงพี่อ้น
ก็จะรวบรวม ความอร่อยมันของชาวกรุง
อ๋อ
รวมเข้าไว้ในผัดไทย
แล้วผัดไทยนรกแตกอ่ะ
เอาไปทุกอย่างเลยมา
อ๋อใส่ทุกอย่างรวมกันเลย
เห็นอะไรในร้านไม่ได้กิน มาเอาตังค์คืน
อ๋อ
ดีกว่า <laughs> โอเค ผมให้หมดทุกอย่างเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
แม่อย่าเพิ่งไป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 แป๊บเดียว
อยากกินแล้วคุณแม่อยากกินอะไร คุณแม่อยากกินอะไรครับคุณแม่อยากกินอะไร มีผัดไทยกุ้งกรอบผัดไทยกุ้งสดผัดไทยหลงกรุงผัดไทยนรกแตกครับผม
ใช่ครับ
อร่อยที่หนึ่งเลยคุณแม่อะไร ผัดไทยกุ้งสดเดี๋ยวคุณแม่สั่งนี่คุณแม่ไม่ถามราคาเลยเหรอ คุณแม่รู้ไหมว่าผัดไทยที่นี่ห่อเท่าไหร่ ห่อละ500 <laughs> ผมล้อเล่นคุณแม่ผมล้อเล่น ขอได้ห่อหนึ่งฮะ65 บาทครับคุณแม่ครับผมครับ ขี่ร้อยดีครับพี่คุณผู้ชมครับผมเนี่ยรอกินแล้วแต่ว่าพี่เก๋เนี่ยยังไม่มาเลย300
นี่ป่ะครับ
ห่อเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวผมต้องขอพี่อ้นเป็นสิทธิพิเศษเหลือไว้ชิมซะด้วยนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเรามาชิมพร้อมพี่เก๋นี่ว่า ผัดไทยนรกแตกยาว ทำไมพี่เก๋ถึงช้าแบบนี้ครับคุณผู้ชม
คิวจ้า
โอ้โหพี่เก๋
อุ๊บ
อะไร
เปล่า เหนื่อยมากพี่จะบอก
เหนื่อยอะไรเหนื่อยอะไร
ไม่แล้วคือหน้าปากซอยอะไฟไหม้
พี่เก๋เขารู้กันทั้งซอยแล้วเนี่ยเขารู้กันทั้งซอยแล้วพี่เก๋ไม่ต้องมาอ้าง
รู้ไหม จริงเหรอแล้วคือพี่เข้าใจว่ามันเป็นไฟลามจากร้านผัดไทยนรกแตก
นี่ไงเราตลกอ่ะเราตลกกบเกลื่อนอ่ะพี่เก๋รู้ไหมพี่เก๋ดูคนพี่เก๋ดูคน
คือแบบว่า เออเนาะ
ปกติเนี่ยจะได้โต๊ะร้านนี้เนี่ยผัดไทยนรกแตกเนี่ยมันยากมากเขาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันรู้ปะเนี่ยนี่สั่งให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว
แบบ โอ้โห
ผัดไทยนรกแตก
อันนี้เหรอผัดไทยนรกแตกคือนี่คือ
ใช่
signature
ใช่ผัดไทยหลงกรุง
หลงกรุง
ใช่ผัดไทยกุ้งสด
อือหือ
ผัดไทยกุ้งกรอบ
กุ้งกรอบ
ครบทุกอย่างเพื่อพี่เก๋และคุณผู้ชม
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ชิมไหมล่ะ
ชิมเลย
นี่เชฟอ้นเชฟอ้นเจ้าของร้านยืนผัดเอง
อ๋อ นี่เชฟอ้นเหรอคนนี้ที่ออกสื่อบ่อยๆเอากล้องมาดิเซลฟี่เซลฟี่กับเชฟอ้นหน่อย
ออกสื่อบ่อยๆกล้องอะไร ได้สิ
เรียกก่อนเดี๋ยวเรียกก่อน
พี่อ้น
เซลฟี่หน่อยค่ะเซลฟี่หน่อยค่ะ
<laughs> โอ้โห
เรื่องออกกล้องนี่ขอให้มา
นี่ มา
เอ้ยนะคะ
1 2 3
นี
โอ้
่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย ขอบคุณค่ะมาแล้วต้องได้ถ่ายรูปโอ้นี่คนนี้เหรอที่ทำผัดไทยที่แบบว่า
นิดนึง ใช่
มีร้องเพลงอะไรที่เคยเห็น
นี่มีสาย โอ้ยไฟลุกท่วม อย่างนี้เลยไฟตอก้ไข่
โอ
นี่อย่างนี้
กิน
กินเถอะพี่เก๋ผมว่าจุดเนี้ย
กินกินกิน เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่าขายวันละแบบเท่าไหร่นะ300ห่อ ใช่ไหมที่นี่ขายวันละ300ห่อใช่ไหม
อร่อย
อืมอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
เอาเครื่องปรุงไปไกลๆเลยปะไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุง
นี่ขนาดรอพี่เก๋นานยังอร่อยเลยอ่ะ
ไม่จืดไม่อะไรไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ดูคุ้มค่าคุ้มราคามากเลย
แบบธรรมดา65 บาทก็คือแบบนี้ แบบกุ้งกรอบคือรสชาติต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับ
อืม อืม
มันหอมมันเนาะ
หอมมันอร่อย
มันไม่ได้เผ็ดแต่ว่าเครื่องมันแน่น กัดเข้าไปเนี่ยเจอทั้งแบบ
เจอแต่เครื่องใช่
เต้าหู้ กุ้งแห้งเจอทุกอย่างอ่ะคือมาอร่อยจริง ไหนลองอันนี้บ้าง
โหดูควันดิควันไฟอ่ะ
เนี่ยไฟท่วมไฟท่วม
ลุกโชนอย่างเงี้ยเหรอ แต่นี่ไม่ใช่ต้นเพลิงนะไม่ใช่ต้นเพลิงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันหอมด้วยเนาะ
อืม
เนี่ยมันมีไชโป๊มีกุ้งแห้ง มีถั่ว มีเต้าหู้
คิว ครบเครื่องมากเลยครบเครื่องมากเลย
ครบ คือดีอ่ะ
ดีอยากให้คนที่เราคุ้นเคยได้มาชิม ใช่ไหม
จริงแต่ของอร่อยในรายการเราเนี่ยมันก็ไม่หมดแค่นี้นะ
ใช่มันหลากหลายมากคิว
ใช่ เพราะนั้นครับคุณผู้ชมครับอย่ารอช้าไปหาอาหลิงดีกว่าครับในช่วงนี้เลยย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างครับ
ค่ะ
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างนะคะ วันนี้หลิงนั่งอยู่ที่ท่าเรือริมแม่น้ำแม่กลองค่ะ วันนี้มาหาลุงเจ๊กนะคะ เจ้าของตำนานความอร่อยข้าวต้มเรือเจ๊กค่ะ ลุงเจ๊กสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่เห็นไหมคะลูกค้าเต็มเลยนะคะ เรือเพิ่งมาจอดเมื่อกี้เองนะคะ ลุงเจ๊กจ๋า
ครับ
มาขายข้าวต้มอยู่อย่างนี้ได้ยังไงจ๊ะใครขาย
อ๋อพ่อขายก่อนครับผมขายตั้งแต่มาขายกับพ่อมันชามละบาทนะครับ
เอาต้องเข้าพ่อนะลุงนะ แล้วตอนสมัยพ่อขายอะค่ะลุงเจกพ่อก็ขายอยู่อย่างนี้ที่นี่เลยไหมคะ
เขาขายที่นี่เลยครับ
อ๋อขาย
พ่อขายเริ่มใช้พายเรือขายครับ
อ๋อพายเรือขาย
เจ๊ก็ขายด้วยแต่นั่งหัวเรือไง
อ๋อก็ช่วยพ่อขายมาตอนเด็กๆใช่ไหมคะเจ๊ก
ไม่ได้ขาย ครับ ใช่
อ๋อโอ้ไม่ถึง 20
แล้วก็มา7 บาท7 บาทก็อีกนะคนนี้อาจจะกินทันครับ5 บาทครับเนี่ย
พี่กินตอนอายุเท่าไหร่คะ
5 บาท7 บาททันครับ
เมื่อตอน
หน้าโรงพยาบาล
อ๋อเมื่อก่อนไม่ได้ขายอยู่โป๊ะตรงนี้เหรอ
ขายหน้าโรงพยาบาลก่อนครับ
อ๋อนี่เรียบร้อยแล้วจ้า
240ครับ
โอ้โหคิดเร็วมาก
แบบแบงค์ 20แบงค์นั่นมีเอาพอดี
เดี๋ยวนะคะน้ำส้ม4ถุงถือว่าเป็นข้าวต้มเจ้าเดียวในแม่น้ำแม่กลองเลยนะคะที่ขายกันอยู่อย่างนี้นั่งกันอยู่บนเรือแบบนี้เลยนะคะ
ครับเหลือเจ้าเดียวเลยครับ
นี่ลุงเจ๊กขายเสร็จกี่โมงอย่างนี้มา 4:30 เสร็จกี่โมงลุง
ก็อยู่ประมาณทุ่มฝ่าก็หมดแล้วครับไม่ถึง2 ทุ่มครับ
โอ้แล้วกี่หม้อได้ลุงบอกได้ไหมคะหมดกี่หม้อ
ได้ก็7-8 หม้อที่เห็นอยู่นี่นะครับ
โอ้
ใต้ท้องเรือหัวเรือท้ายเรือครับ
โห 7-8 หม้อหมดนะคะภายใน
ครับ ไอ้เป็ดนี่ยังมีอย่างละหม้อครับอะลูกอ่ะ
กี่ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเอง ข้าวต้มลุงเจ๊กมีอะไรบ้าง
ก็มีข้าวต้มเป็ดกับเครื่องในเยอะแล้วก็ไก่เนื้อล้วนๆ
อืม จ้ะ
แล้วก็มีข้อไก่ตุ๋นแล้วก็มีปลาครับ
มีปลาแล้วก็มีแบบว่าข้าวแห้งข้าวต้ม
ข้าวแห้งกับข้าวต้มข้าวแห้งก็ข้าวแห้งเลยครับ
นี่นะคะอย่าง
ไอ้ข้าวต้มมันจะมีน้ำครับ
แต่ว่าใครอยากทานไก่เป็ดปลาอะไรผสมกันสั่งได้หมดเลย นี่นะคะอร่อยมากชามละ20 บาทเองอะคือแบบเรามานั่งทานริมน้ำกันชิลๆนะคะ วันนี้ขอบคุณลุงเจ๊กมากเลยนะจ๊ะที่อุตส่าห์แบบว่าเล่าให้ฟังนะว่าข้าวต้มแบบว่าบนเรืออะไรอย่างนี้นะของลุงเนี่ยเป็นยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยว แล้วถามว่า
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสตราเด็กสมบูรณ์ btcbangkok.com where the beauty begins ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สนับสนุนโดยไร่ทิพย์พิเศษคัดจากไร่ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Healthy Made เท่หลากสไตล์ เครื่องแต่งกายปีสตอรี่
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรากินอิ่มแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในเส้นของตลาดเจริญรัถนะฮะซึ่งก็จะมีฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นผลไม้ของสด
ค่ะ ใช่แล้ว
พี่เก๋กำลังซื้อส้มอยู่ซื้อไปทำอะไรพี่เก๋
ซื้อส้ม ซื้อไปฝากแม่สิ
นี
แล้วนี่เรากินทุกวันนะคือบำรุงผิวพรรณเห็นไหมผิวเปล่งไหม
่ ฮะ เปล่งมาก
เปล่งไหมใสไหม
จะแตกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ขายไงครับขายไงครับ
กินส้มวิตามินซีดีมาก
โลละ 90
90 หรอคิวต่อให้พี่ต่อลดนิดนึงได้ไหม
เอางี้ โลละ 90ลดหน่อยได้ไหมเป็นโลละ95ได้ไหม
2 โล 100 2 โล
ลดหน่อยได้ไหมเป็นโลละ95ได้ด้วยพี่เก๋จัดไป
เฮ้ยจะดีเหรอ
ใจดีมาก
เนาะเดี๋ยวซื้อไปฝากแม่เลยฝากอีกคนนึง
ดิฝากแม่แล้วฝากอีกคนนึงคือใคร
น้อง
น้องไหน
น้องนั่นไง
อ๋อทอมมี่โถก็พูดให้ชัดเจนนี่แหม
ทอมมี่
อ่ะโอเค
เดี๋ยวซื้อไปฝาก
งั้นคุณผู้ชมครับตอนนี้เราไปหาทอมมี่ดีกว่าครับกับทางลัดทางประหยัดครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับทอมมี่อีกแล้วนะครับ ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุครับ วันนี้ทอมมี่จะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวหมกครับ ฟังแล้วดูเหมือนเป็นเมนูธรรมดาธรรมดา แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้าวหมกร้านนี้เป็นเมนูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ร้านนี้อยู่แถวถนนกิ่งแก้วไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามทอมมี่มากันเลยครับทางนี้ครับ วันนี้ทอมมี่จะเริ่มเส้นทางจากฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้าครับ ขับไปบนถนนร่มเกล้ามุ่งหน้ามอเตอร์เวย์ เมื่อถึงมอเตอร์เวย์ให้ขับตรงขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟและเบี่ยงซ้ายที่ทางต่างระดับ มุ่งหน้าสู่ถนนกิ่งแก้ว เมื่อเข้าสู่ถนนกิ่งแก้วขับตรงไปอีกสักระยะ จะเห็นโรงเรียนพรหมพิกุลทองทางด้านซ้ายมือให้ชิดขวาเพื่อไปกลับรถ ร้านยูซุปราชาข้าวหมกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือริมถนนนะครับ และสามารถนำรถไปจอดที่ซอยกิ่งแก้ว 39/3 ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทอมมี่ก็ถึงที่ร้านยูซุปโภชนาราชาข้าวหมกแล้วนะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับสวัสดีครับ
ผมอานัทมาเล่งครับหรือว่าบังซุปร้านนี้เป็นสาขา2นะครับสาขาแรกของเราจะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ร้านนี้จะเปิดมา16ปี ร้านของเราจะมีเมนูขึ้นชื่อก็คืออันนี้ครับข้าวหมกเนื้อจุดเด่นของข้าวหมกเนื้อของร้านเราก็คือจะมีสีหญ้าฝรั่งเราจะไม่ใช้ขมิ้น ต่อมาก็จะเป็นเนื้อสเต๊ะจุดเด่นของเนื้อสเต๊ะนี่จะเนื้อจะนุ่มมากแล้วก็น้ำจิ้มของเราก็จะทำเองจะทำด้วยขนมปังจะไม่ใช้ถั่ว ต่อมาก็จะเป็นแกงกุรุมาไก่กับโรตี แกงกุรุมาไก่นี่จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆซึ่งที่ในอดีตนี่จะหาทานได้เฉพาะแต่งานมงคลสมรสโรตีของเรานี่เราทำเองจะต้องทานคู่กับกุรุมาไก่หรือถ้าบางคนไม่ชอบทานกับโรตีก็ทานกับข้าวเปล่าก็ได้
เอาอันนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นความอร่อยแบบไม่ธรรมดาด้วยสีข้าวหมกที่ใช้หญ้าฝรั่งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหากคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารร้านนี้นะครับก็ต้องรีบมานะครับเพราะว่าไม่เกินบ่าย 2:30 ร้านนี้ก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วครับแต่ตอนนี้ทอมมี่ขอตัวจัดการอาหารมื้อนี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อร่อยครับ มากๆครับ
สนับสนุนโดย อีซูซุดีแมค บลูพาวเวอร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ค่ะปิดท้ายรายการก็ต้องมาเจอกันนะคะสำหรับซินแสโจ้คมสันพันวิชาติกุลกับเก๋นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องทำหน้าที่อีกแล้วนะคะเพื่อที่จะนะคะไขข้อข้องใจของคุณผู้ชมแหมวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวมากๆนะคะจริงๆแล้ว
อืมยินดีทำ อืม ครับ
ก็เรื่องราวก็ใกล้ตัวอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้นี่แบบ
อา
อาจเป็นเพราะว่าเก๋สนใจเป็นพิเศษ
เรื่อง นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเราก็พูดถึงเรื่องของโหงวเฮ้งแล้วก็ดวงวันอะไรไปคราวเนี้ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องโหงวเฮ้งที่อาจจะมีลง
<laughs> นะคะ ค่ะ ใช่
detail มากขึ้น
นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหูค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ หูนะครับหู
หูมีรูปมาให้ดูด้วยนะ
อา นะครับลักษณะของใบหูเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเขาเรียกว่าบ่งบอกถึงนิสัยใจคอได้ด้วย
โอ
นะครั้บเรื่องของหูนะครับก็จะมีวันนี้เป็นแบบแรกที่เรามาให้ดูกันเนี่ยก็คือเป็นหูที่ไม่มีติ่ง
ค่ะ ค่ะ หูที่ไม่มีติ่งหลายคนแบบเป็นหูแบบติ่งไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือชะลูดเลยก็คือถ้าดูจากภาพเนี่ยครับคือเขาจะไม่มีติ่งเลย
ค่ะ ไม่มีติ่งนั่นคือบ่งบอกถึงอะไรคะ
อา มันก็จะบ่งบอกถึงว่าไอ้เนี่ยสามารถที่จะดูได้ถึงผู้คนที่มีลูกหลาน สังเกตตัวเองดูนะครับถ้าลักษณะหูแบบนี้เนี่ยลูกหลานจะไม่ค่อยเชื่อฟังเราเท่าไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยเอาอกเอาใจเท่าที่ควรด้วย
จริงเหรอคะ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจแล้วอันนี้คือคุณต้องยอมรับตัวเองแล้ว
นะคะหันกลับมาดูหูของเรา
อา
อาจจะเป็นหูที่แบบว่าชะลูดแบบนี้
หรือเปล่า
นะคะหรือเปล่าในแบบต่อไป
นะครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็หูเมื่อกี้หูไม่มีติ่ง
ไม่มีติ่ง
มันแล้วมันก็จะมีหูที่มีติ่งหูที่มีติ่งเนี่ยจะบ่งบอกถึงเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นคนที่ลูกหลานเอาอกเอาใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ติ่งหูยาวก็จะโชคดีไปอะต่อไปก็จะมาดูเรื่องของใบหูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่
ไม่มีขอบในก็คือตรงเนี้ย
ไม่มีขอบใน
บริเวณตรงนี้ขอบ
ค่ะ
อ่า ถ้าเทปที่ผ่านมาที่เราเคยคุยกันเนี่ยขอบหูที่ดีต้องมีเนื้อ แล้วก็หนา
อืม
แล้วก็นุ่มด้วยถ้าอย่างในภาพเนี่ย
ค่ะ
พอ
ใบหู
ไม่มีขอบมันลำบากนะช่วงวัยเด็กเขาก็จะไม่ค่อยดี
ค่ะ ไม่ค่อยดี
นะ
นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ภาพสุดท้ายที่เอามาให้ดูกันนะครับก็คือขอบหูในพลิกออก
สุดท้าย ค่ะ โอ้ยังไงล่ะคะเนี่ย
พลิกออกคือด้านในเนี่ยมันจะชี้ออกมาข้างนอก
ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านจับหูค่ะ
จับหูเอากระจกมา
นะคะ
นะครับถ้าขอบหูในพลิกออกเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซาก
อ๋อ
เป็นคนที่พูดจาตรงตรงเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้ตัวเองว่ามีลักษณะหูแบบนี้เนี่ยก็พยายามพูดจาให้มันดีหน่อย
อืม
อาจจะพยายามควบคุมตัวเองอะไรบ้างตรงนี้นะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าฟังไม่ทันอะไรยังไงก็ตามนะคะสามารถ add ไลน์มานะคะแล้วก็มาสอบถามข้อมูลกันได้ไม่เฉพาะเรื่องหูนะคะเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะเพื่อที่
ครับ ใช่
จะนำข้อมูลไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้สำหรับสถานที่แห่งนี้วันนี้เรานั่งพักผ่อนชิลๆนะคะดื่มเครื่องดื่มกันที่นี่โชว์ดีซีร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ครับ อืม
By Grace ค่ะนี่ก็เป็นเจ้าของก็คือนี่นะคะ
ครับ ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
สุภาพสตรีสาวสวยคนนี้นะคะถ้าใครเป็นแฟน
อืม
Coffee Prince นี่ต้องรู้จักเธอนะคะยุนอึนเฮนะคะและวันนี้ก็จบหน้าที่ของเก๋กับซินแสโจ้ในช่วงนี้นะคะกลับมาเจอใหม่สัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการ Smart Chef แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการหรือว่ามีร้านอร่อยร้านไหน อยากจะแนะนำให้กับเราก็สามารถไปติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ที่ Instagram Facebook Fanpage Line Official ที่ @smartchefcs5 สัปดาห์หน้าพี่เก๋จะอยากทานร้านอร่อยร้านไหน พี่คิวจะหามาได้ถูกปากหรือเปล่า ติดตามกันได้กับรายการ Smart Chef ทุกเช้าวันเสาร์ 8:30 น.วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ